โอเคครับเราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้า ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวส่งแบบเครื่อง ไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้อีกทีหนึ่ง ตอนจัดส่งเครื่องเรียบร้อยแล้ว มาดูความเรียบร้อยโดยรอบครับ พลาสติกต่างๆ พวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ ข้างหน้าทางร้านแกะออกไว้ให้แล้วเอามาดูการทำงานมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบไฟบ้านสายสีดำตัวนี้ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีทุกขั้วนะครับ แดงบวกดำลบ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคีบที่ขั้วแบตเตอรี่ อ่า ตัวนี้เป็น switching ไฟออก สิบสอง โวลต์ ก็เหมือนเปรียบเสมือนเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เนาะ สีแดงคีบขั้วบวกครับ สีดำคีบขั้วลบ อ่า มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ครับ ตรงกลางคือปิดเคาะมาขวามือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้เป็นระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมครับ จุดสีแดงหมุนมาให้ตรงกัน มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ครับ ตรงกลางคือปิดเคาะมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับ อ่า มาดูกรณีถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่เราใช้แต่ไฟบ้านอย่างเดียว สายตัวนี้ก็ไม่ต้องเสียบ ตัวนี้ก็จะเป็นโล่งๆเลย แล้วก็มีสายแค่เส้นเดียวครับ โยกมาฝั่งแบตเตอรี่ เครื่องก็ไม่ทำงานนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะช็อต อ่า แล้วก็โยกกลับไปในระบบของไฟบ้าน มอเตอร์ปรับความเร็วได้ครับ อ่ะ มาดูการทำงาน อ่ะ มาดูการล้างทำความสะอาด โอเค ดึงสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาด ธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำนะครับ ตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับ ในส่วนของหัวแก๊สกับหม้อสแตนเลสใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ ตัวนี้ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลย ในส่วนตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ มาดูในส่วนของหัวแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ หัวเร่งแรงดันสูงแบบนี้ห้ามใช้เด็ดขาด วาล์วทางร้านไม่ได้แถมให้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านแก๊สทั่วไปเลย หรือว่าตามบ้านจะมีอยู่แล้วสำหรับใช้คู่กับเตาแก๊สอัตโนมัติเนาะ ก็จะเป็นวาล์วแรงดันต่ำแบนๆแบบนี้ไม่มีตัวปรับนะครับ แล้วก็มาดูช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด <coughs> หมายว่าเวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้เนาะ ก่อนใช้งานเปิดให้สุดแบบนี้ครับ แล้วก็การใช้งานง่ายๆเลยครับ กดแล้วก็บิด เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เนาะ ถ้ากรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด อ่า มันจะเป็นเปลวไฟลอยเลย แล้วก็เป็นสีส้ม สังเกตได้เลยครับนะปรับให้ช่องอากาศเปิดให้สุด ก็จะได้เปลวไฟสีฟ้าแบบนี้ ความแรงไฟในการใช้ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ แต่ถ้าไฟอ่อนไหม้ครับ แล้วก็หัวแก๊สตรงกลางไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอก เน้นนะครับ ไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ แล้วก็เวลาดูคลิปเน้นตอนดูตอนจังหวะปิดแก๊สครับ โอเคครับ